เหตุงานเหตุการณ์เหตุงานเหตุการณ์
เหตุงานเหตุการณ์
ทำงานทำงานทำชื่อเสียงให้กับองค์กร
เดี๋ยวกูเดินกลับบ้านเอง
ขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยนะจ๊ะแพตตี้ขอบคุณครับ นะครับผมขอบคุณมากเลย
นี่เกี่ยวลบเหมือน
แฟชั่น
แฟชั่น
อ่า
ยุคใหม่ ยุคล้มละลาย
รู้จักบาหลองไหม
อะไรนะ
แฟชั่นบาหลอง
แฟชั่นบาหลองบาหลอง
บาหลอง บาหลอง
นึกพูดไปเรื่อย
ผมกิ๊บกิ้ว
ได้ยินไหมมัน
โอ้ตบผ่านหมวกด้วย จะหมุนยังไงเนี่ยกูโดนกลัวโดนถาดมากเลย เฮ้ย
ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับ
ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะที่พวกผมทาสีก็เพราะว่าผมทาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะทุบกำแพงทิ้ง
เออเป็นธีมของต่อไปนะครับ
ใช่
จะทุบกำแพงนะ
ธีมระบายอารมณ์ธีมหน้าธีมระบายอารมณ์ หลุด
กิวไปหาสาวเหรอกิวไม่ชอบสาวเอ้ยกิวไม่ชอบไปหาสาวครับส่วนใหญ่
เฮ้ยยังไม่ชอบผู้สาวหมายความว่าไง
ส่วนใหญ่เขาชอบสาวเอง
อยากเห็นไหมล่ะแต่กางเกงในเปลี่ยนแล้ว
ไม่มันจริงๆ เขามีหลายตัวเขามีหลายตัว
เออเขามีหลายตัวกูเนี่ยมีหลายตัว
เออเขามีบ็อกเซอร์หลายตัวแต่เขาใส่กางเกงในตัวเดียวนะ
เฮ้ยพูดดีๆพูดดีๆ
เออขาด พี่ดอบ
โอ้โหหูดับ หูดับจริงเอาสีแดงไหมเอาสีแดงได้ไหม
มันฟาดมันฟาดกลับไม่ให้เพื่อนเอาค่าแรงเลย
เออ ก็คือวอร์มแรงเตรียมทุบกำแพงโอ้โห อีกทีนึง อะไรจะไม่รู้
เฮ้ยเปิดหมวกดิเปิดหมวกดิ
เปิดทำไมวะ
เปิดหมวกดิจะดูว่ามีงูกี่ตัว
เปิดหมวกออกมาเจองูมั้ยล่ะไม่มี
เจอแต่หัว
ไหนไหนงู ไหน ทำไมวะ
เจอแต่หัว
อ๋อ โดนกระทำทุกคนช่วยด้วย
เจอแต่หัว
จะบอกพรุ่งนี้
ไอ้คิวไอ้คิวเหมือนไม่มีผมเลย
หัว เปิดประมูลเสื้อก่อสร้างตัวนี้นะครับลายข้างหน้าจะเป็นลายสีเตียนต้าเส้นขี่ภูเขานะครับ ส่วนข้างหลังจะเป็นลายไม้ไผ่นะฮะวาดเองกับมือนะครับ มือจริงๆเลย นี่คือลายปีศาจเหรอ
มังกรเปล่าดากอน
อุ้ยเสียวเสียว
เฮ้ยเสียวอะไร
อย่าไปเคลียร์ตรงนั้นอย่าไปเคลียร์ตรงนั้นเออจักจีจักจี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขียใหญ่เลยเขียใหญ่เลย มังกรเท่จัดโหเกียว
อะไรใหม่ๆนะตอนแรกทาสีบ้านนะมาดูดีๆมาทาสีเสื้อ อะไรใหม่ๆอ่างไหนดีครับผมอยู่หลังโพไซดอน
อ่างไหนดีครับไม่ใช่นะ
ใครซื้อไปแล้วอย่าซักนะครับ
เฮ้ย
เอาไปแขวนโจได้อย่างเดียวนะ
เออ
ซักที่หายนะน่าจะดำทั้งเสื้อเลย แถมพาตัวอื่นดำด้วย หมายถึงพี่เขาน่าจะไปโยนให้อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้โห
<laughs>
ปิดหน้าปิดหน้ามึงปิดหน้าคิว
ไม่ปรึกษากูจะคำเลยเฮีย
ไอ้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 
เดี๋ยวกูเดินกลับบ้านเอง โอ้ยแล้วมึงมาเติมทำไมเล่า
ไม่ไม่ไม่นี่นี่ในหูในหูด้วยในหู
โอ้ยไม่เอามันล้างยาก ไอ้เฮียเอ
เฮ้ยค้อ
ย
คอคาร์บอนคอคาร์บอน
เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ยเอามาทำไม พอแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่ไหน
มันล้างไม่ออก
มึงนั่ง
โอ้โหไอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาแขนก่อนเอาแขนก่อนเอาแขนก่อน้
โอ ยมันไม่
เอาแขนก่อน
ไม่โอ้
ทาแขนทา
ย
ไม่
แขนเลยเอ้ยค่อยๆไปค่อยๆไป
พี่จ๋า
อยู่เฉยอยู่เฉย
โอ้โห
อยู่เฉย
ไม่อันนี้ทาแขนนะหนึ่ง
ในท่าแขน
กูไม่ได้มาสักถมดำไอ้
ไงที่ทาขา
เออเออ
เหี้ย
บอกเขาไปไหม
มีข้างไหม
ขอขอ
โอ้ย
มา มามาข้างนี้ด้วย
เอาใครบ้างไหมไม่ต้องอย่าเพิ่งถามเขาก่อนว่าเอาใครโอ้โหไม่ถามไทย
ไม่แต่นี่กาแล็กซี่แรกไงเพราะเราสัญญากับ
ไม่ใช่
เอาอะไรให้หน่อย
ไม่อันนี้กาแล็กซี่กาแล็กซี่ข้างโน้นอันนี้ข้างกาแล็ก
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
โอ้
โอ้
ย
ยา
เชี่ยพี่ไก่ของจริง
ได้เหรอ
มึงจำไว้ว่ามึงอยากเล่นกับพี่ไก่เข้าใจเปล่า happy หน่อย happy หน่อยยิ้มยิ้มไม่เห็นฟัน
เฮ้ยมึงจำได้ปะล่ะที่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันปิดไฟไม่เห็นหน้าเลย ไป
มนุษย์เงา Shadow Man ไอ้เหี้ย Shadow Man
เออ เวนดี้สวัสดีครับ
มึงถ่าตัวเล่นทำไมวะไอ้เหี้ยสีมันก็แพงนะเว้ยเออ
เหรอ เป็นคนขอกาแล็กซี่แล้ววิ่งมาทาหน้า
<laughs>
โอเค ทุกคนครับ we have to say goodbye นะ
บาย
we have to say goodbye นะ
บ๊าย บาย
see you see you นะ see you tomorrow เออ see you Wednesday นะ Wednesday นะ ไปนอนกันเถอะโอเคครับเคลลี่
Okay, tomorrow we have a day off.
เออ
See you next round.
อ่า
Wait, see you next time. See you next time.
โอเค
Wednesday at
Have a nice day นะ
at nine p m. Say goodbye.
I say goodbye.